หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาค่ะ วันนี้ขอเริ่มต้นรายการด้วยช่วงหมอคุยข่าวเหมือนเดิมนะคะ และช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี ใครอยากสวยใสแบบสาวเกาหลีจัดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ข่าวที่เราจัดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์เลยดีกว่าค่ะคุณหมอ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะคนยุคนี้เนี่ยเลี้ยงสัตว์คลุกคลีกับเรา ซึ่งบางทีสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีสิ่งแปลกปลอมที่แฝงตัวอยู่กับเขา อย่างเช่นถ้าใครเลี้ยงน้องหมาก็ต้องระวังเรื่องของเห็บหมัด
อืม
ก็เลยเกิดขึ้นจากข่าวข่าวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีผู้ป่วยรายหนึ่งเนี่ยนะคะ เขามีอาการปวดหู
อืม
ก็เลยไปหาคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้เป็นข่าวมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ปรากฏว่าพอไปตรวจปุ๊บ คุณหมอบอกว่า อืม ที่มันปวดหูอยู่เนี่ยนะ มันมีเห็บสุนัขเกาะอยู่ แล้วอยู่ในสภาพคือพร้อมที่จะวางไข่รุ่นต่อไปแล้วค่ะคุณหมอ
โอ้ ยจั๊กจี้ <chuckles> ค่ะ
เขาบอกตัวบวมเป่งเลยค่ะ ซึ่งถ้าเขาไม่มาหาหมอตอนนั้นเราคิดภาพไม่ออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อาจจะมีเห็บอีกหลายตัวอยู่ในหู <laughs>
นั่นน่ะสิคะ คือมันก็คือจะอาศัยอยู่ในนี้เลย
อื
แบบว่าเจริญเติบโต
ม
ก็เลยต้องชวนคุณหมอคุยกันแล้วล่ะค่ะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในหูแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการสังเกตอาการตัวเองเบื้องต้นยังไงบ้างไหมคะ
หมอว่าอาการเบื้องต้นของ อ่า เวลามีสิ่งแปลกปลอมหรือแมลงหรืออะไรที่หลุดเข้าไปเนี่ย อันแรกเลยก็คือเหมือนในรายเนี้ยคือ
ค่ะ
ปวด
ปวด
ซึ่งจริงช่องหูของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะที่เป็นโพรงกระดูกแข็งบางๆ ซึ่งผิวหนังตรงบริเวณนี้มันไวต่อตัวกระตุ้น เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรที่ที่หลุดเข้าไปที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอม พอเราไปกดทับปุ๊บ คนไข้ก็จะมีอาการทันที อาจจะมีอาการเจ็บ อาจจะมีอาการระคายเคืองนะ หรือบางทีถ้าสมมติว่าปล่อยไอ้ตัวอันนี้ทิ้งไว้ ตัวสิ่งแปลกปลอมทิ้งไว้ อาจจะเกิดอาการติดเชื้อในช่องหูได้
อื
หรือบางทีเวลาที่มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดในช่องหูทะลุ
ม ค่ะ
เกิดการอักเสบและเข้าไปทำให้เกิดอันตรายต่อหูชั้นกลางได้ นอกจากเจ็บปวดแล้วบางรายก็อาจจะมีพวกของเหลวไหลออกมา
อืม
อย่างเช่นอาจจะมีเลือด บางทีอาจจะมีน้ำหนอง บางกรณีที่เกิดในผู้ใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นเด็กบางทีเขาไม่รู้ตัว
ค่ะ
บางทีเขาก็อาจจะมีร้องไห้เจ็บหู คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นปล่อยไว้มีอาการรุนแรงได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีได้หลายสาเหตุนะบางทีอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมบางทีอาจจะเป็นแมลงนอนอยู่แมลงเข้า
อา ค่ะ
แล้วเวลาเป็นแล้วบางทีก็เดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวไปหาหมอ
อืม ค่ะ
แล้วพอมันเกิดปัญหาแล้วไม่ได้รักษาพอมีการติดเชื้อแล้วมันกลายเป็นเรื่อง
เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่ใช่
อืม
กลายเป็นมีน้ำน้ำหนองไหลออกมา
ค่ะ
ก็ปวดศีรษะบางคนก็เป็นไข้ได้แนน
อื ม
เวลามันมีการติดเชื้อในช่องหูเนี่ยเป็นไข้ได้เลย
ค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยนะคะคุณหมอคะคืออย่างที่คุณหมอบอกว่ามันก็จะมีหลายสาเหตุ
ใช่ใช่
มีหลายอาการ
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าไปถ้าเกิดมันเข้าหูเนี่ย
ใช่
เบื้องต้นเราจะมีวิธีปฐมพยาบาลก่อนจะไปพบแพทย์ยังไงบ้างไหมคะ
คือถ้าเรารู้ว่าเป็นสัตว์เนี่ยบางทีเราอาจจะใช้ใช้น้ำมันนะอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมัน
ค่ะ
baby oil
ค่ะ
หยอดใส่ในหู ก็คือจุดประสงค์คือทำให้มันมันตายไปบางทีหรือว่าบางทีมันก็คลานหนีออกมาเพราะมันหายใจไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งง่ายๆ
ค่ะ อืม
แต่ว่าต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้มีปัญหาหูอยู่เดิม
ค่ะ
โรคหูน้ำหนวกอยู่เดิม แล้วก็มีปัญหาอยู่เดิม อันเนี้ยถ้าจะใส่ไปต้องระวังนะซึ่งหมอแนะนำว่าถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยหาหมอก่อนเลย
ค่ะ
นะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเบื้องต้นในคนที่หูปกติ แล้วมีอาการผิดปกติเราก็อาจจะใช้วิธีนี้ได้ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะอย่าพยายามเอาแหนบเอานู่นเอานี่ไปแบบ <laughs> อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อแก้วหูได้ ก็อาจจะกลายเป็นแก้วหูทะลุได้
ค่ะ อื
หรือบางทีอาจจะทำให้เกิดมีการติดเชื้อเข้าไปได้อีก
ม ค่ะ
คือเขาก็มีเทคนิคว่าเพื่อจะให้ช่องหูมันตรง เพราะช่องหูเรามันจะโค้งถูกไหมคะดังนั้นถ้าสมมติว่าตรงเนี่ยอาจจะให้ของผู้ใหญ่ให้ดึงดึงไปด้านหลังแล้วก็ดึงขึ้น
ค่ะ ดึงด้านหลังแล้วดึงขึ้น
อ่าใช่ให้ดึงใบหูไปด้านด้านหลังแล้วก็ดึงขึ้น
ค่ะ
ส่วนถ้าของเด็กเนี่ยให้ดึงไปด้านหลังแล้วก็ดึงลงอ่ามันจะทำให้แบบว่าตรงแล้วง่ายขึ้น
ค่ะ ดึงลง อืม ค่ะ
หรือบางทีเขาบอกว่าถ้าสมมุติอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ตะแคงเอียงค่ะ
อ่าตะแคงเอียงแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ใช่ทุบหัวนะนะอาจจะสั่นหัวอย่างนี้ออกมาง่ายขึ้น
ค่ะ เหมือนเวลาน้ำเข้าหูเลยนะคะ
ใช่ใช่คล้ายๆน้ำเข้าหู
ที่เราทำแบบนี้อืม อืม คือจริงๆแล้วนั่นว่าตั้งแต่คำแรกที่คุณหมอบอกแล้วล่ะ
อืม
คุณเจ็บคุณปวดคุณก็อย่าทนเลยนะคะ
ใช่
ก็หาหมอเร็วก็จะได้หายเร็วนะคะ
ใช่
อ่ะ วันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็ต้องลองสังเกตความผิดปกติของร่างกายเราด้วย เพราะว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเราก็ได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ จากเรื่องของหูช่วงหน้าไปคุยเรื่องของรูรูกันบ้างดีไหมคะคุณหมอคะ <laughs> วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของรูขุมขนใช่ไหมคะคุณหมออ่า
ใช่แล้วค่ะมาดูกันว่าเราจะทำไงให้หน้าเนียนไร้รู
โอเค พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ค่ะ